โอ้เลยสมันแต่งได้ผลพระเอกพระเอกขับรถพระเอกรอปะสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ everyone.
โอ้เลยสมันแต่งได้ยางรอเลยพระเอกยายชมพู่ หันมาหายายชมพู่คนงามก่อน ไปงานศพ ไปงานศพหมู่พ่อใหญ่ หมู่พ่อใหญ่ที่เห็นเพิ่นเล่นอันสนุกเกอร์นำกันดีๆนั่นน่ะ เพิ่นเสียไงเพิ่นเป็นมะเร็ง เพิ่นเป็นมะเร็งมานี่เพิ่นเสีย ไปงานศพเพิ่น อากาศ How many temperature my love today?
Oh, not hot today, 21.
21, but today not cloudy, same yesterday, huh?
It's cloudy, but it's not so sticky and humid, is it?
Yeah, but still have sun. Yesterday no sun at all. Yeah. ขับรถจากบ้านไปหม่อง งานศพเพิ่นก็ประมาณ15 นาทีพ่อใหญ่ว่าประมาณ15 นาที แต่นี่แดดออกจากนอนเมื่อวานแดดบ่ออกเลยเด้ อันนี้เป็นทางไปโรงเรียนน้องนางไทย บ่ต้องเบิ่งวิวดอกเบิ่งยายชมพู่คนงามวันนี้ยายชมพู่สวย สวยเป็นปกติผิดปกติบ่ว่าเลยจะมันแต่ไหน <laughs> สวยผิดปกติ <laughs> ปกติก็สวยอยู่แล้วไง แต่วันนี้สวยผิดปกติ ภูมิใจในความสวยเจ้าของ ผู้ใดอยากงามเอารีบมาคลิปมารีวิวในรถนะ ผู้ใดอยากงามนะ อยากสวยอยากหน้าใสหน้าขาวโจ๊ะโพะอยากเป็นสิวฝ้าหายนะ ผู้ใดหน้ามันหรือว่าเป็นสิวเป็นฝ้าหน้ามันใส่ครีมที่ยายชมพู่รีวิว ที่ยายชมพู่ขายเด้อรับรองสวยใสหน้าขาวโจ๊ะโพะ เป็นสิวเป็นฝ้าก็สิหาย ใส่เป็นประจำหน้าสิอ่อนลงเด็กลง10 ปีคือยายชมพู่เห็นบ่หน้าสวยหน้าใสหน้าอ่อนลง10 ปีเลิศจะมันเต็นเออ ลืมมาครีมมารีวิว <laughs> เลิศจะมันเต็น
Le Cementen.
I say if โอ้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  รถคันนี้อีหยัง <laughs> I just say if everybody want to be beautiful, have beautiful face like me, have to buy my cream. <laughs> Have to buy my cream. See, because I sell cream.
Oh, you're very shy, huh?
Yeah, I'm really shy. I tell true that you tell me something. I tell you, you have to tell me true, not bullshit, okay? Not lie to me, okay?
Yeah. <laughs>
<laughs> I'm beautiful or what?
Oh, yeah.
Yeah, after I use did my cream I sell, right?
Absolutely.
Yeah, you see, ไหมเออ
100%.
Yes, beautiful นะ Tell fan club if everybody want to be beautiful, same me, buy my cream I sell.
No, do what Chompoo tells or big trouble coming your way.
Yeah. <laughs> เลือดสมันตันเลยเบอเอออย่าลืมเด้อพ่อใหญ่บอกว่าต้อง เอาตามที่ยายชมพู่ว่าขันบ่ซื้อครีมยายชมพู่นะสิเป็นปัญหาเรื่องใหญ่ เลิศสแมนแตนเลยที่ได้สวยใสเห็นไหม สวยใส มือกับหน้ากับคอมันขาวเท่ากัน มันสวยไง เออ มันเลิศสแมนแตนไง มันเลิศไปงานศพ ไปงานศพ ไปงานศพนะคะ ไปงานศพ เพื่อนพ่อใหญ่เสีย เพื่อนพ่อใหญ่เป็นมะเร็ง เออ เป็นมะเร็งมันเป็นก็เลยแบบว่าเสีย เพิ่นเบิ่งพระเอกอย่างหล่อเลย สวัสดีครับก่อนคุณน่ะโอ้ย handsome man handsome man
That's me.
นี่ that's me
<laughs>
<laughs> ไม่หลงตัวเองเลยนะเธอ
I'm same you now, huh?
อือ <laughs> นี่ผัวเมียคือกันเออหลงตัวเอง Can you say หลงตัวเองสิ
Long to eng see?
หลงตัวเอง
Long to eng.
หลง ตัวเอง
What's that mean? What's that mean?
มันแปลว่าไงเนาะบัตรที่นี่ proud of yourself proud of myself ไหม
Oh, okay.
เออ <laughs> หลงตัวเองไง เลยสมันแตนเลยแปลผิดแปลถูกแล้วแต่เธอได้บัตรที่นี่เอาI think a beautiful day today have sunny
Mm. That's Peter's Hospital in here.
Sunshine. อ๋อเดี๋ยวนี้อ๋อโอเคพ่อ ใหญ่
That's where he passed away.
พ่อใหญ่บอกว่าอันโรงพยาบาลที่หมู่พ่อใหญ่อยู่นี่เห็นบ่ที่เพิ่นเสียเห็นบ่เดี๋ยวเพิ่นเสียอยู่โรงพยาบาลนี่นี่โรงพยาบาลเห็นบ่ชื่อโรงพยาบาลเห็นบ่เพิ่นเสียอยู่โรงพยาบาลนี่เพิ่นสิไปเพิ่นท้องฟ้าดูอากาศดีก็เมื่อวานนี่สิบอกให้เอออากาศดีเมื่อวานอากาศบ่ค่อยดีปานใดเมื่อวานอากาศแบบว่ามันนั่นมันมืดไหมจ้า อันนี้อากาศดีเมื่อวานนี่อากาศแบบเขาเอิ้นว่าอหยังเนาะขาวดีก็คือแบบว่ามีตั้งแต่ก้อนเมฆพุ่นน่ะก้อนเมฆดำๆมื้อนี้ก้อนเมฆพุ่นน่ะก้อนเมฆใสขาวสวยงามเลยอืมมันเลิศสมันแต่งง่ายหันมาหาคนงามคือเก่าไปใส่กันนี้ว่าพ่อคนงามดอกพวกเจ้า <laughs> กดมาหาส่องยายชมภูเจอคนงามโลดคนรอก็นั่งอยู่ข้างเป็นตุ๊กตาหน้ารถนะคะ